วิวสวยนะ อันนี้เหมาะแก่การท่องเที่ยวมากทางนี้
ครับร้อนด้วย
ร้อนด้วย
อย่าลืมทาครีมกันแดดนะ
ครับผม ตัวไหม้ได้นะฮะ จริงๆต้องใส่หมวกกันน็อกมาเนี่ย อันนี้ใส่หมวกแก๊ปมา ขึ้นเขา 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 <laughs> biker เราก็ห่อได้นะฮะ นี่ เป็นไง ไม่ใช่ขี้ๆฮะอันนี้ sunshade ก็ sunshade เถอะ เจอ Western Daemon เข้าไป ขึ้นเขาโชว์อีกหนึ่งดอก
ครับ
ล่อตีนเขาไว้ก่อน เอาละฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PojzPlaza คนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม gtav นะครับผม ก็ หายกันไปหลายวันเลยนะครับ ช่วงนี้ ภารกิจวุ่นวายมากๆเลยครับ แทบไม่มีเวลาอัดคลิปเลย ก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆที่ติดตามกันอยู่ด้วยนะฮะ <laughs> โอ้ ชีวิตช่วงนี้งานรุมเร้ามากนะฮะ แต่ยังไงก็จะพยายามลงให้ได้อาทิตย์ละคลิปนะครับ นะ เดี๋ยวจะไม่มี คลิปตลกๆดูกันนะครับผม โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวเราไป แต่งรถกันนะฮะ คือมีเรียกร้องมาค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าอยากดูรถแต่งแบบแนว บิ๊กไบค์ นะ วันนี้เราก็เลยจะมาหมวด บิ๊กไบค์ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นประเภทชอปเปอร์แทนนะครับ โอเย นะ คือชอปเปอร์นี่มันจะไม่มีขายในร้านนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้เนี่ย เราต้องไปตะเวนหาเอาตามท้องถนนนะฮะ เจอใครขี่อยู่ก็วิ่งเข้าไปเบิร์ดกระโหลกแล้วก็ ตบรถกลับมาได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเอาชอปเปอร์กันครับ ผมแอบขโมยเก็บไว้ที่บ้านคันหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปเอารถแล้วเดี๋ยวไปแต่งกันครับผม ไปเลย ไอเหลือง นะ มีบ้านสองหลังนี่มันก็ลำบากนะฮะ ต้องขับไปขับมา เดี๋ยว มาร์กตำแหน่งแป๊บหนึ่ง โอเค ออกมาจากหลังนี้ก็เลี้ยวซ้ายตรงอย่างเดียวนะครับ หลังนู้นก็เหมือนเดิมฮะ ซื้อไว้จอดรถมอไซค์ ชีวิตวุ่นวายจริงๆรถเยอะจัด ในชีวิตจริงนี่มีมีได้สักคันนี่ก็หรูแล้วนะฮะ <laughs> ในเกมแรกมีได้ยี่สิบสามสิบคันนะ เอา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 เดินไม่ดูรถเลยนะฮะ โอเค ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูรถช้อปปิ้งกัน เอ้ย ชอปเปอร์ ประตูนี่ระบบอัตโนมัติด้วยนะ เดินปุ๊บแม่งเปิดปั๊บ เดินไม่ดีนี่ประตูกระแทกหน้าเอาได้ นะ ชอปเปอร์อยู่ไหน อ่า นี่ อยู่นี่ครับผม คันนี้นะ พอดีเมื่อวานเพิ่งไปตบจากชาวแก๊งมาหมาดๆนะฮะ เห็นมันขับอยู่สวยดี เลยเบิร์ดกระโหลกสักทีเลย เสร็จแล้วก็ขโมยรถมานะฮะ คันนี้มัน ชื่ออ่า Western Daemon นะครับ คือไม่มีขายจริงๆนะ คันนี้ลองออกตะเวน ไปทั่วๆเมืองครับ เราเจอที่ไหนเราก็จัดการขโมยมานะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปแต่งกัน เดี๋ยวเราหาอู่ใกล้ๆก่อน อู่ใกล้ๆ โอเค ได้ตำแหน่งละ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม นี่จริงๆสภาพเดิมๆมันก็ก็แต่งมาพอสมควรแล้วนะฮะเนี่ย สีมันจะแบบ ลายไฟน้ำตาล เวลาขับมันไม่เมื่อยมือบ้างเนี่ยยกยกซะสูง <laughs> ยกยกขับตลอดเลยอ้าวลืมเลี้ยวลืมเลี้ยว เอ้ไอคันนี้มันขับ ปาดหน้าเดี๋ยวปัด ลงไปยิงซะเลย ตรงยาวไปนะฮะ แต่งรถทีไรนี่มีแต่เรื่องเสียตังค์นะหลักแสนนะแต่งกันที โอเคถึงแล้วครับเดี๋ยวเรา เข้าไปดูกันเลย นี่ประตูลงรถแม่งอัตโนมัติเหมือนเดิม เจ้าของนี่มันลงทุนสร้างมากนะ Western Daemon Motorcycle อ่ะมาเริ่มที่ Armor กันก่อนนะฮะจัดไปนะอัปเกรด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยว มาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยแต่งไอ้ชอปเปอร์คันนี้เราต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปยอดรวมให้ดู เบรกนี่เราต้องจัดของดีนะฮะ คนรวยระดับนี้นี่จัดไปเลยเบรก race brake เบรกนี่ระดับรถแข่งนะฮะ Engine อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยอีกแล้วนะครับเลเวลสี่ หกพันเจ็ดร้อย ท่อไอเสียโอ้มีให้เลือกแบบเดียวเองอะท่อไอเสียเนี่ยเดี๋ยวดู ท่อเดิมมันเป็นโครเมียมนะ ปลายมันจะแบบอยู่ตรงท้ายกับตรงกลางรถแต่พอเลือก เป็น custom เนี่ยมันกลายเป็นแบบท่อด้านแล้วก็ปลายมันมามาบรรจบกันพอดี เอาเป็นท่อเดิมดีกว่ารู้สึกมันมันเงาแบบแวววาวกว่า ส่วนอันนี้มันเป็นระเบิดนะครับไม่ต้องแต่งเหมือนเดิม เดี๋ยวใครมาขี่แล้วระเบิดตาย อันนี้รู้สึกจะเป็นไอเนี่ย คล้ายๆหนังที่มันห้อยลงมาในตรงเบาะอะฮะ แต่งไปเพื่อความเท่ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ ตรงนี้เป็นถังน้ำมันนะฮะ มีสองแบบ อืม แบบเดิมมันจะเล็กๆ แบบที่สองนี่จะใหญ่หน่อย ส่วนแบบที่สามนี่รู้สึกจะเต็มเลยนะ Aero Tank เอาแบบที่สองดีกว่า ชอบโลโก้ มันโชว์โลโก้รถด้วยเด่นดี อันนี้รู้สึกจะเป็นแฮนด์ นี่ เฟี้ยวว่ะ มีกระจกข้างด้วย เบรกมันเหมือนเบรกจักรยาน <laughs> ออกแนวเบรกจักรยานนะสองข้าง นี่ เอาอันนี้แหละ มีกระจกข้างจะได้ไว้ดูข้างหลังได้ ใครมันขี่มาจะตีหัวเราหรือเปล่า ส่วนอันนี้แต่ ระดับเรามันต้องแต่รถบรรทุกนะฮะ นี่ รถเล็ก รถเล็กแต่แต่ใหญ่ฮะ เวลาขี่ไปจี้ตูดใครก็บีบแตรใส่แม่งเลย เดี๋ยวมันก็จะระแวงเองนึกว่ามีรถบรรทุกมาจี้ตูดนะฮะ มันก็จะหลบทางให้เรา มันเป็นเทคนิค อันนี้แสงต้องจัดซีนอนอย่างเดียวแล้ว เพื่อความสว่าง นะฮะ อันนี้เป็นขโมย อันนี้ผม ผมแอบมาซื้อไว้แล้ว มันเป็นระบุตำแหน่งรถเราในแผนที่กับประกันภัย คือถ้าเราไปขโมยรถจาก เอ็น พี ซี มาเนี่ยแล้ว เราเอาไปจอดในโรงรถเราอย่างเดียวเนี่ย เกิดเราเอาออกมาขับแล้วรถมันระเบิดเนี่ย มันจะหายไปเลยนะฮะ มันจะไม่มีประกัน พอเราไปขโมยรถมาเสร็จเราต้องเอามาซื้อประกันในอู่ก่อนนะครับ อันนี้ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนนี่ต้องแบบเหลืองดำ เหลืองดำ จัดไป เหลืองดำ อันนี้อะไรวะ อ๋อ เบาะคนซ้อน นะ เบาะคนซ้อน จะได้คนซ้อนจะได้ไม่ตกนะฮะ เวลาเบรกแรงๆ อันนี้อะไรเอ่ย rear seat อ๋อ อันนี้เป็นเบาะคนซ้อนแบบนั่ง นั่งเต็มกับนั่งแบบเหมือนเบาะเด็กกับเบาะเด็ก เค เอฟ ซี จัดไปฮะ เอาแบบธรรมดาเนี่ยสวยกว่านะ ส่วนอันนี้เป็นรีสเปรย์นะครับ แต่งสี อ่า อันนี้หัวใจหลักเลยเวลาเข้าอู่มาทุกคนต้องเสียตังค์กับอันนี้แน่นอน Primary เดี๋ยววันนี้เราเล่นเป็นโทนแบบเหลืองดำนะฮะ เหลืองดำดุๆ จัดไปเลย เมทัลลิก จัดเหลืองมาก่อนเลย สายเหลือง มันจะเข้ากันหรือเปล่าวะ มันเป็นรถชอปเปอร์แต่มาแต่งเหลืองดำเป็นลิเกเลยนะ Red Red Yellow Dew Yellow Dew Yellow จะสว่างหน่อย เอาอันนี้ดีกว่า Red Yellow แล้วก็สีที่สองก็ต้องเป็นสีดำนะครับ โอ้จริงๆแต่งสีเหลืองก็สวยเหมือนกันนะมันก็เหลืองทั้งคันเลยเนี่ย สีเยอะเหมือนกันนะไม่วางแผนมานี่แต่งกันลายตาเลยโอ้ยสีน้ำอันนี้ก็สวยอะ Racing Blue น้ำเงินเหลือง ว้านี่ก็สวย Ultra Blue สว่างเลยอันนี้ เดี๋ยวหาสีดำก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเข้าหรือเปล่าถ้าไม่เข้าเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะฮะ Black Carbon Black Graphite อ่านว่าอะไรวะเนี่ย อะไร black black นี่แหละ black ธรรมดาดีกว่า เข้มดี โอเค ต่อไปก็ สัญลักษณ์ครูแล้วมันเอาสัญลักษณ์ครูไปติดตรงไหนอ๋อติดตรงถังน้ำมัน นี่แปะไว้ตรงถัง นะ สัญลักษณ์ครูแบ๊วไปหน่อยนะยังไม่แปะดีกว่า อันนี้ก็เซลล์ โอ้ขายได้ตั้ง สองหมื่นสี่พัน น้ำตาจะไหล Transmission จัดไปเราต้องดับรถแข่งนะฮะ
You just dropped zero to sixty by
เทอร์โบ
seconds.
แต่งเต็มไปเลยนะครับระดับนี้แล้ว สองหมื่นสี่พัน ต่อไปล้อ อันนี้ประเภทล้อนะฮะล้อหน้า ล้อหน้าเราต้องจัดแนวแนว ว้าเท่เว้ยแม็กดำ Race Track Star ว่าคงต้องโดนแม็กดำแล้วรู้สึกมันจะเข้ากับธีมดำเหลืองนะฮะ เลเซอร์
If that car was a woman, I'd kiss her.
จัดไปแล้วก็ ล้อหลัง ล้อหลังก็มีแม็กดำเหมือนกันนะฮะ ล้อหลังเอาเป็นนี่ดีกว่า ห้าก้าน ห้ามุมเลย Overlord Wheel Color สี่ล้อนะฮะเลือกประเภทล้อเสร็จก็ต้อง แต่งสีอีกที จัดเหลืองไปฮะได้เข้ากับดำเหลือง Yellow โอ้โหโคตรฟุ้งฟิ้งเลย สายเหลืองฮะ Yellow Bird จัดไป อันนี้ยาง Tire Design Custom Custom มันต่างกับธรรมดายังไง อ๋อ มันมีตัวหนังสือ Atomic ขึ้นมานะฮะ เหมือนยี่ห้อยางเขา ใส่ไป ห้าพัน นะครับ Tire Enchantment Bulletproof อ่า ยางกันกระสุนด้วยเผื่อไปออกออกรบ มันจะได้ยิงเรายางไม่แตกนะฮะ มีเวลาขับหนี Tire Smoke ควัน ควันนะฮะ Yellow Tire Smoke เหลืองยันควันเลยเนี่ย แม่ง เหลืองทั้งคัน ควันนึงยังเหลือง อ้าว โอเค เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราออกไปลองเครื่องกันนะฮะ ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ เดี๋ยววันนี้เรามีชาว biker มารออยู่ด้านนอกด้วยนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม อ่ะ ไปครับ ชาว biker เดี๋ยวเราไป
ครับผม
เทสความแรงมอไซค์กัน
อ๋อ
ว่าจะแรงขนาดไหน
รถนี้ผมเพิ่งถอยมาเลยนะเนี่ย
ซึ่งถอยอ่ะ โห นี่ ไอ้ป้ายราคายังไม่ได้แกะออกเลย
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไป test ไอ้นี่กัน stunt jump
โอ้จัดไป
เดี๋ยวดูว่าชอปเปอร์มันจะแรงขนาดไหน มันจะโดด
โอ้
ข้ามแม่น้ำได้หรือเปล่า จริงๆ คันนี้มันก็ขับสนุกนะฮะ รถประเภทชอปเปอร์มันแบบ คือมัน มันไม่เร็วมากอะ ปกติเวลา meet ถ้าเอาไอ้พวก
ใช่
ไอ้พวกรถสปอร์ตไปอะ พวกฮายาแล้วพวกนี้แม่งขับกันแล้วไม่ค่อยเบรก
ชนตูดอย่างเดียว
เออ แม่งชนกันตายหลายรอบแล้ว
ชอปเปอร์ก็ระวังระวังหน่อย
เออ พอเอาไอ้พวกนี้มาแบบมันเหมือนโดน โดนลดความเร็วลงนิดนึง มันก็ขับขับกันชิลหน่อย
ใช่ แต่มันก็ยังเร็วอยู่นะ
<laughs> ยังเร็วอยู่ ต้องค่อยๆผ่อนนะ บางทีเวลามาสิบยี่สิบคันอย่างเงี้ย คุมรถกันไม่ค่อยอยู่ เกมนี้นี่ใครแบบขับแล้วไม่ชนคันหน้านี่คือเทพมากอะ คือเฮ้ยคุณทำได้ไงขับไม่ชนใครเลยอย่างเงี้ย
สั่งแต่เบรกอย่างเดียว
เออ
ตามหลัง
ใช่ โห วิวนี่หมอกลงนะฮะ
เอาแล้วครับ
นี่รู้สึกเราจะฝ่าไฟแดงมาทุก ทุกแยกเลยเนี่ย
นี่ครับที่มาของเขาว่าผ่าแดง
อ่าเด้แม่งไม่มีจอดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดไฟแดงไฟแดงจอดก่อนจอดก่อน เออ รถไฟมารถไฟมา
นี่เลย
เฮ้ยเราเป็น biker แบบมีมารยาทนะฮะ เราต้องเคารพกฎจราจร รถไฟมาเราก็ต้องจอดให้รถไฟไปก่อนนะฮะ
เราก็ต้องรอครับ
ต้องรอฮะ อ่า เอ้าเชี่ยไม้กั้นไม่ขึ้น
มันไม่เกี่ยว
เออ แล้วมันให้รออะไรวะเนี่ย
ของผม ของผมไม้กั้นช้างไว้
เออ เฮ้ยแล้วแยกนี้ไฟไฟเขียวมันอยู่ตรงไหนวะ มันก็อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะตรงไอ้ตรงไม้กั้นเนี่ยเออ
ใช่ อ่ะไม้กั้นขึ้นแล้ว
เฮ้ยต้องต้องยิง ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไปดิต้องยิงขู่ เออไปไป ไปต่อฮะเฮ้ยโอ้โหเลี้ยวไม่ดูเลยชิบหาย
จับเร็ว
แม่งนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวเดี๋ยว จับไปปรับทัศนคติเลย
<laughs>
ไปฮะ เดี๋ยวเราไปเทสกันที่ท่าเรือแหลมฉบัง นี่ฮะขับช้าแช่ขวาฮะ เอ็น พี ซี สายมุดสายมุด
รถเยอะ
นี่ฮะ เดี๋ยวรู้เลย
มี ต้องมีความแน่
เดี๋ยวต้องมีความเฮ้ยเฮ้ยเกือบขวาขวาขวา
เฮ้ยรถบัสรถบัส
ขวาขวา
รถบัสรถบัสโอ๊ย
เกือบ
ผมงงเลย
เกือบ เกือบหลุดโค้ง อ่ะถึงละ ถึงละด่านแรกเดี๋ยว มาเทสความแรงดูว่ามันสามารถข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาได้ไหม
ครับผม
นี่ตรงนี้ โอเค อ่ะโอ้เปิดก่อนเลยเห็นนั่นนะสะพานข้างหน้าเนี่ย
จัดไปครับ
<laughs> จัดไป
ผมว่าระยะแค่นี้ไหวเลยวะ
ไหวไหวไหว ไปเดี๋ยวตามไปติดติดเดี๋ยว burn ก่อน burn รอก่อนโอเคไปเลย จัดครับบิดให้หมดปอครับหมอบด้วยครับหมอบด้วยจังหวะนี้เป็นไงครับหนึ่งสองสามโอ้โหผ่านหรือไม่บิน
บิน
เรียบร้อยลงน้ำไอชิบหาย
เองไม่สิ
โอ้สองสองคันเลยนี่ว่า
โอ้ทางขึ้นหายากด้วย
โคตรสวยเลย เวลาขับนี่เราต้องกดชิปหมอบนิดนึงนะ จะทำให้แรงขึ้น ถ้าเป็นบ้านเราแม่งคงนอนอ่ะเฮ้ยขึ้นข้างบน
โอ้ย
ไบเกอร์ประสบอุบัติเหตุฮะล้มคว่ำเป็นหนึ่งรายฮะ
โอ้ยมันชนซ้ำ
mark เปิดเปิดแผนที่ mark mark อันนั้นไว้ก่อนอุ้ย
โอ้ยมันชนอีกแล้ว
ไอ้คนขับแม่งหาเรื่องว่ะเดี๋ยว ต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้วหาเรื่องมึง เอื้อ ซ่าเหรอ เรียบร้อยฮะหัวแตกล้างแค้นให้แล้วไปครับไปกันต่อ
โอเคครับ
ซ้ายครับผม จริงๆต้องบอกทางลืมขวาขวา โอเค ยาวไป
ผมไม่นำแล้วผมตามดีกว่า
ตามมาเลยครับขับตีขนานก็ได้ครับ
ขนาดไม่ดีมั้ง
ขนาน อาจจะกลิ้งได้
<laughs>
ตอนนี้เราบิดไปสองร้อยกว่านะครับสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้ ครับแซงขวาครับนี่ปาด เก่งนะขับช้ามากนี่ไฮเวย์ เอ้ยนี่มันไม่ใช่ไฮเวย์นี่มันเหมือนทางแบบต่างจังหวัด มีทุ่งหญ้าสองข้างทางนะ วิวสวยนะอันนี้เหมาะแก่การท่องเที่ยวมากทางนี้
ครับร้อนด้วย
ร้อนด้วย
อย่าลืมทาครีมกันแดดนะ
ครับผม ตัวไหม้ได้นะฮะ จริงๆต้องใส่หมวกกันน็อกมาเนี่ยอันนี้ใส่หมวกแก๊ปมาขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเขา biker เราก็ห่อได้นะฮะ นี่ เป็นไง ไม่ใช่ขี้ๆฮะคันนี้ ซันเชดก็ซันเชดเถอะเจอ Western Daemon เข้าไปขึ้นเขาโชว์อีกหนึ่งดอก
ปรับ
ล่อตีนเขาไว้ก่อน ว้ารถมันยังหลบให้ไว้นึกว่ามันจะเหยียบซะละ ไปฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อนี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูตอนตอนตอนขึ้นรถตอนขึ้นรถดูนะ
ครับผม
มันจะสตาร์ทเท้า เอ้าผิดคัน นี่ฮะ
อ่า
นี่เป็นไง
เอาด้วยเอาด้วย
นี่ เท่เท่ คันอื่นปกติมันจะสตาร์ทมือกันนะฮะมีมีไอ้ชอปเปอร์เนี่ยสตาร์ทเท้าคลาสสิกมาก
ใช่
ไปฮะ ซัดไปยาวๆ ข้างหน้านี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะแห่งที่สอง ตอนนี้เราผ่านเจ้าพระยามาแล้วนะเดี๋ยวเราลัดซ้ายครับลัดซ้าย เราจะเข้าอุโมงค์กาญจนบุรีนะฮะทางข้างหน้า
<laughs> โอ้โหมันเชื่อมันได้
เชื่อมกันได้ครับวันนี้เที่ยวทั่วไทย อ๋อไปครับอันนี้เราทันตามกำหนดการอยู่นะฮะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะเดี๋ยวเราไปดู ทางขึ้นเขาพร้อมๆกับชมแสงพระอาทิตย์ตก อันนี้เป็นอุโมงค์กาญจนบุรีครับสร้างสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะโดยการเกณฑ์ทหารญี่ปุ่นมาสร้าง ครับ
ใช่ หนังญี่ปุ่นผมชอบเยอะนะหนังญี่ปุ่น
อ๋อไอ้ที่ หน้าปกไม่ตรงกับข้างในนะ
อ่าใช่ครับ
<laughs> เปิดมานี่คือไม่ต้องดูบทพูดเลยนะ ดูแต่ภาพอะ
มาคออย่างเดียวครับคอคอคอจบเลยครับห้านาที
<laughs> ผมฟังผมดูหนังพวกนี้แล้วผมเก่งภาษาญี่ปุ่นนะมากเลยอีไตอีไตเนี่ยผมจำได้แม่นเลย
ไอ้ยะ ไม่วิ่งเลย
<laughs> อีไตอีไตแจ๊ะแจ๊ะทั้งเรื่องนะ
<laughs>
ไปครับเนี่ยครับ โชว์ความแรงของเครื่องมันต้องทดสอบตอนขึ้นเขา นะ
ไม่อืดนะครับ
ไม่อืดนะนี่บิดแบบชิวๆนะรับลม
ใช่
เดี๋ยวเราลองเปิด first person ขับนะครับช่วงนี้ โอ้
อุ้ยอุ้ย
ไปครับเดี๋ยวเราให้เราให้โอนำไปนะฮะผมขับตามไปติดๆ
เก็บลมแป๊บ เก็บไม่ได้
เดี๋ยวเราไปเก็บข้างบนกันนะฮะ ขับ first person นี่แบบใต้อารมณ์มาก
ผมจะอ้วกอ่ะ
แล้วแล้วใส่ใส่แว่นกันแดดมาด้วย <laughs> กรองแสงให้เสร็จสับ <laughs> เป็นไงฮะรู้สึกจะอ้วกแตกนะขับมา
เปิดเปิดไม่ไหวครับมีอ้วก
ไม่ไหวเดี๋ยวขอปรับเป็นมุมกล้องตามเดิมก่อนนะ ขึ้นถึงภูเขานี่มีอ้วกแตกแน่ โอเคไปฮะไปต่อครับไอ้ผิดทางนี้ทางนี้ทางขวา
วิธีไบเกอร์
วิถีไบเกอร์ขึ้นผิดทางฮะ ไปครับตรงไปครับผม
เฮ้ยเฮ้ยล่วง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 
<laughs> อย่าล่วงตรงนี้นะล่วงตรงนี้นี่ไม่ต้องขึ้นกันเลย ล่วงตรงนี้นี่ยาวนะ เป็นไงบ้างครับ
นำไปก่อนครับ
เป็นไงบ้างครับโอตกไหม ยังอยู่ <laughs> ยังขึ้นมาได้อยู่ฮะค่อยๆขึ้นมาฮะตรงนี้ยังไม่ชันมาก ค่อยๆขึ้นมาครับผม โอเค
รถแรงจริงๆครับ อ่าได้แล้วครับ
เครื่องนี่ประมาณ สามพัน ซีซีนะฮะ
เดี๋ยวอ่านไม่ขึ้น
อาจมาไปถอดเครื่อง อีซูซุที่บ้านมาใส่นะฮะนี่ โมมาพิเศษ อ๋อมีลมกลางทางเรายังไม่เก็บเดี๋ยวเราไป เก็บกันข้างบนเฮ้ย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 เกือบเกือบ เราต้องค่อยๆผ่อนนะบิดแรงมากไม่ได้บิดแรงอาจจะไปเจอกันข้างล่างเลยนะครับ อ๋อ สุดยอดมากครับรถเครื่องแรงมากนี่ตรงนี้ทางแคบ
อ้าว ตะวันจะตกดิน
อันนี้มันเป็นช่องแคบมะละกอนะ
วิวสวยมาก
ครับผม ชมทิวทัศน์ไปฮะ อ๋อมีกระโดด <laughs> มีกระโดดโชว์ฮะ เนี่ยไม่ไม่อืดเลยนะครับนี่มันขึ้นได้หมดเลยนะแทบทุกเนินเลยเนี่ย
ใช่
คือเห็นรถมันทรงอย่างนี้แต่เครื่องซีซีมันเยอะอยู่นะ ขึ้นขึ้นทางแปลกกว่าชาวบ้านเขาด้วย โอเคในที่สุดเราก็มาถึงภูเขาที่สูงที่สุดในเกมนะครับ นี่นะฮะ สุดยอดเลยเดี๋ยวเราแวะแวะทักทายนักท่องเที่ยวกันหน่อยครับโอ้
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ฮะเดี๋ยวเราไปทักทายหน่อยรู้สึกมีนักท่องเที่ยวขึ้นขึ้นมาถ่ายเซลฟี่อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเตรียมของขวัญไปมอบให้เขาก่อน
ทักทายแบบโจ๊กเกอร์
<laughs> สังเกตในมือ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยแต่ละคนที่มาทักทายหรือว่าจะมาทำอะไรไม่ได้
Why you serious?
ถือมงถือมีด
Hey you.
ไอ้จุ <laughs> จิ้มหัว ไอ้
เอ้าเขาวิ่งไปไหนกัน
ไอ้คน เริ่มวิ่งลงไปไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกลัวจัด
เอากระโดด โอ้ยกระโดดตาย
แม่งกลัวจัดวิ่งลงเขาไปแล้วนะเรียบร้อย แม่เราอุตส่าห์หวังดีมาทักทายเซฮายนักท่องเที่ยว ไปครับ วิวกำลังสวยเดี๋ยวเราโดดร่มกันนะฮะ แต่ระดับเรานี่โดดธรรมดามันก็เบเบไปเดี๋ยวเราขับรถแล้ว โดดร่มนะ ดูว่าจะรอดไหม อ่าเดี๋ยวเรา เอา <laughs> ไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างครับผมเดี๋ยวตั้งหลักก่อน ตั้งหลักตั้งหลัก ไปเลยครับ biker ว้าว biker จะรอดไหม รอดเรียบร้อยนะ กางร่มได้อย่างสวยงาม
ผมตีลังกาเล่นไปก่อน
ตีงาน วิ่งวิ่งลงเขารอไปก่อนนะ
โอ้
บางทีเกมมันก็แบบชอบบั๊กบางทีพอจะโดดร่มมาเงี้ยร่มแม่งหายเป็นเป็นหลายคนละตัวพี่ก็พี่ก็เคยเจอ
นั่น อ๋อ
อืม
พี่พจน์อยู่ไหนสไนเปอร์เลย
อันนี้ก็ โดดร่ม <laughs> นี่โดดร่มมาอย่างสวยงามฮะ อ่ะโอเคก็วันนี้เดี๋ยวก็ทดสอบความแรงกันพอสมควรนะครับสำหรับชอปเปอร์ นะ เรียกได้ว่าแรงแบบคือไม่แพ้รถคันอื่นเลยนะแค่ top speed มันอาจจะน้อยกว่านิดนึง นะฮะแต่แรงต้นแรงกลางนี่พอๆกันเลยนะครับ โอเค วันนี้วันนี้พวกผมสองคนขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปหน้าอยากให้แต่งรถคันไหนเนี่ย เม้นไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม โอเค ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ย มันลงยังไงวะเนี่ยล่ม เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเล็งดีๆกัน อ๋อ มันลงอย่างนี้
ไม่ถึงพื้นสักที
ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลมพัด ลมพัดตึง แอก <laughs> โดดไปอย่างสวยกระแทกรั้วเลือดสาดเลย